เวียกหยัง
เฮ็ดเวียกบ่เป็นสาวเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟโดย
สาวเสิร์ฟอืม
มาเด้อผู้บ่าวมาช่วยอุดหนุนแหน่เด้อ
เว้าส่วย
สวยอ๋อ
โดย ส่วย
มีนามว่าใด
นางแป้ง
ฮะ
แป้ง
นางแปง
โดย
โอ้ยอยากเอาไปทาหน้าเด้เนาะปัน
ก็ยังโสดเด้อ
อันน่ะโอ้บ่ได้ถามกับว่าโสดที่มาม่ามาแต่ไทยเด้อนี่เด้อข้ามฝั่งโขงมาเด้อ บ่แม่นของบ้านเฮาแซ่บได้
เอาไหมลูก
อ้าวน้ำใจ
หลายเนาะ
เออของป้าเนาะ
ดี
สบายดี
น้องชื่อหยัง
ຊື່แพเด้อ
ชื่อน้องแพร
โดย
อ๋อ อยู่บ้านใด
บ้านโพนทอง
ติดเงินแล้วเนาะ
โพนทอง
โดย
ขึ้นขึ้นแขวงใดอยู่นี่นะ
พอ
แขวงจำปาสัก
จำปาสัก
โดย
อ๋อชนเผ่าบ่นี่เป็นน้องชนเผ่า
พอดีมาหวา โฆษณาร้านให้
บ่
ชน ชนเผ่าหยัง
สวย
ຊົນເຜົ່າສ່ວຍ
สวยอ๋อ
โดย ส่วย
ผู้สาวภาษาสวยนี่เว้าหน่อยใด
งาม ผู้สาวภาษาสวย
ผู้สาวงามแบบนี้นะ
ยอม
ยอม
ยอม ยอมโอ้
ฮะ
กำมูลยอม
ยอม
กะมูลยอม ผู้บ่าวหล่อเด้
ลัว
เหลือ
ลัวหล่อ
รัวหล่อ
ฮะผู้สาวผู้บ่าวล่อว่าได้ไหนก็
ลัวหล่อ
รัวหล่อ
ไอ้บ่าวเดชล่ออยู่บ่
เออหล่ออืมอันนี้ชื่อน้อง
น้องแพ
น้องแพรเอ
น้องเพนะครับผมนางเอกใหม่นี่นะเออเปิดตัวนางเอกใหม่นะครับผมซนเผ่าเอ่อ
อ อืม
ส่วย
สวย
สวยเว้ายากจังหน่อยอืม
สวย คนที่สอง
มาหลายเผ่า คนที่สอง
สบายดี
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 น้องชื่อหยัง
ซื้อน้อยเด้อ
ชื่อน้อยเด้อ
โอ้น้องน้อย
โดย
บ่ได้น้อยเลยเด้อเออใหญ่แล้ว
น้อยอยู่บ่นี่นะชื่อน้อยซื่อๆเนาะ
โดย
เออ น้องอยู่บ้านใด
อยู่บ้านโพนทอง
บ้านเดียวกันเลย โอ้
แม่น
สาวบ้านนี้งามเนาะ
เขินเนาะ
เหมามาหมดบ้านเลย อืมชนเผ่าส่วยคือกัน
โดย
อืม ตอนนี้ก็น้องก็อ่า เป็นคนตำบักหุ่งแม่นบ่
แม่นแม่น
ชื่อว่าร้านจั่งใด
ถามแล้วได้เฮ็ดเวียกอย่าง
ฮะ
เฮ็ดเวียกหยัง
แน่
เฮ็ดเวียกบ่เป็นสาวเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟโดย
สาวเสิร์ฟอืม
ตำบักหุ่ง
มีแผนก แผนกเฮ็ดหยัง แผนกเฮ็ดหยัง
สาวเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
โดย
เมื่อกี้นี่คือเห็นตำบักหุ่ง
อ้าวเปลี่ยนกันตำเด้
ตำเป็นคือกัน เออ
โดย
เนาะ
เอาส่วนผู้บ่าวทางไทยมากินแน่
มาเด้อผู้บ่าวมาช่วยอุดหนุนแหน่เด้อ
เออ
เออนี่เราเก่งเลยนะเออ
เออ
เอาคนต่อไป
คนต่อไป
สบายดีน้องล่า
สบาย สบายดี
สบายดี
น้องชื่อหยัง
ชื่อมุ้ยเด้อ
ชื่อมุ้ย
โอ้ย
เอ
โดย
อ อยู่บ้านใด
บ้านโพนทอง
โพนทองเดียวกันอีกแล้วอ่าเหมามาหมดบ้านเลย
แม่น
ซึ่งเจ้า
ลืมถามลืมถามว่าโสดอยู่บ่
โสด ขอบขอบ
อันนี้เนี่ยโสดบ่เอาไหม
โสด
โสด
โสดบ่
โสด
โสด
เออโสดหมดเลยนะครับผมโสดจริงเด้อทางนี้นะ
โสดซิง
อายโสดจริง
ชื่อน้องมุ้ย
น้องมุ้ย
แม่น
มีมีอ่าเฮ็ดเฮ็ดเวียกแผนกใด
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟอ๋อ
เด็กเสิร์ฟ นางเอกไม่เขินกองพี่น้องเออนางเอกไม่เขินกองอ่ะไอ้ถามเนี่ยอยู่เฮือนอยู่ซานน้องนี่เอ่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างน้องล่ะอยู่บ้านเจ้า
ปลูกมัน
ปลูกมันโอ้เจ้าเจ้าเฮ็ดแผนกใด
แม่น มันต้น
มันต้นโอ้มันต้นบ่แม่นต้นมันเนาะมันต้นเจ้าดำให้ดำนาเป็นบ่
เป็น
เป็นโอ้โลกาก็เป็น
เป็น
ไถนาเป็นบ่
เป็น
โอ้คือสิเก่งแท้ไซรถไถบ่หรือว่าควาย
รถไถ
รถไถปอบ่แม่นบีแข้งบีขาเป็นวัดมัดแล้วบ่พี่น้องเออสาวไร่สาวนาสาวสวนของแท้นะครับผมอยู่ชนบทพุ่นเนาะ
แม่น
เออเข้าไปลึกบ่บ้านเจ้า
ลึก
ลึกทางแดงหรือว่าทางอันลาดยาง
แทงทางแดง ทางแดง
โอ้ทางแดงมื้อหน้าพาไอ้บ่าวเดชไปเที่ยวได้บ่
โดย
เออเอาขอบใจเด้อน้องล่าเด้อเอาฝากความถึงบ่าวไทยเนี่ยให้มาซื้อเครื่องซอยอยู่หานนี้
มาอุดหนุนมาอุดหนุนน้องหมวยแหน่เด้อ
เอ อเอาตบมือ
เด้ออยู่กับผิดเอง
คนต่อไป
สบายดี
สบายดี
อ่ะน้องสาวมีนามว่าไหน
นางแป้ง
ฮะ
แบงค์
นางแปง
โดย
โอ้อยากเอาไปทาหน้าเด้เนาะเออคือสิหอมมันห้วนนะครับผมเออคนนี้ก็งามพี่น้องน้องแป้งขออนุญาตถามเด้อโสดอยู่บ่
โสด
ยังบ่เคยมีลูกมีผัวมาก่อน
บ่
โอ้งามปานนี้ปะปล่อยได้ได้เนาะผู้บ่าวลาวนี่เนาะเออคือบ่มาจีบเอานะครับผมอ่าเจ้าเฮ็ดหน้าที่หยังอยู่หานนี่นะ
เฮ็ดเสิร์ฟ
เฮ็ดเสิร์ฟคือกัน
สิบ่ยากกัน
โดย
สิบ่ญาติกันเสิร์ฟบ่นี่นะ
ล้างถ้วยนำ
ล้างถ้วย
อืมอยู่เฮือนอยู่ซานเจ้านี่เฮ็ดเวียกหยัง
ปลูกมัน
ปลูกมันต้น
โดย
โอ้คือกันเลยเนาะ
โดย
โอ้สไตล์เดียวกันเลยคือปลูกมันต้นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันบ่
แม่น
เฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่อยู่บ่เจ้านะ
เฮ็ด
โอ้เฮ็ดหยังแน่สมมุติว่าเจ้าตื่นนอนขึ้นมาอยู่เฮือนเจ้านี่นะ
นึ่งข้าวล้างถ้วย
นึ่งข้าวล้างถ้วยป๊าดุมันแท้อืมคันแม่นได้เมียแบบนี้คือสิดีบ่าวเดชก็ดีเออดุมันอีหลีซักผ้าซักแพรเอง
โดย
อยู่บ้านเจ้าอาบน้ำห้วยหรือน้ำก๊อก
น้ำโป่ง
ฮะ
ตรง
ฮะน้ำโตน
น้ำโป่ง
น้ำโขง
ฮะ
น้ำบาดาล
น้ำก๊อก
น้ำก๊อกที่ไหลลงมาจากภูเขา
แต่พื้นดิน
แต่พื้นดิน
เฮาเฮาโป่งโดยไฟฟ้า
ฮะ โอ้น้ำโป้ม
โอ้น้ำโป่ง
โดยโดย
เขาเอิ้นน้ำโป้มน้ำน้ำน้ำไฟฟ้า
เอ
โดย
อ
โอ้เขาเอิ้นว่าโป้มไดนั่นแหละไดนาโมนั่นแหละ
เออ
เออเอาไปจุ่มลงในห้วย
เออ
แล้วก็ดูดขึ้นมา
โดย
เออ
ใส่ห้องน้ำหรือว่าอาบกลางเดิน เออมันมีบางชนเผ่าเขาอาบกลางเดินไดน้องล่าอันนี้อาบกลางเดินแล้วห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำมีห้องน้ำแล้วบ่
มี
มีแล้วเนาะเออบางชนเผ่าเพิ่นเออย่างเฮือนแถวสวรรณเขตน้องแพนะครับผมทางบนกับบ่มีห้องน้ำหลายแสดงว่าซุมเจ้ามีห้องน้ำเกือบทุกคนบ่นี่นะมีบ่ห้องน้ำถ้าบ่มีไอ้บอกไอ้เด้ออาสิไปเฮ็ดให้เอาอีหลีนี่นะเสื้อผ้าหน้าแพเดี๋ยวพอใส่อยู่บ่พอกันใส่อยู่บ่พอเนาะเอาอีกอยู่บ่ล่ะ
เอา
ฮะ
เอา
ให้ฟรีก็เอาเลยเนาะเออน้องสาวผู้น่าฮักยังโสดเนาะนี่เนาะ
โดย
เออแล้วชื่ออย่างเฮ้อเว้าอีกนะ
แป้ง
แป้ง
เออน้องแปงคนสุดท้ายดิเนาะสบายด
สบายดีน้องมีชื่อว่าก้อยเด้อ
ี
โกย
อยู่บ้านใดเว้ามาเลย
อยู่บ้านโพนทอง บ้านเดียวกันเลย
เมืองใด
อยู่เมืองบะเจียง
บาเจียงแขวงหยัง
แขวงจำปาสักเด้อ
แขวงจำปาสักแขวงจำปาสักกับกับปากเซปากเซนี่คือเมือง
โดย
โอ้ชื่อเต็มๆมันคือแขวงจำปาสัก
โดยโดย
เออสถานที่ท่องเที่ยวแขวงจำปาสักเจ้านี่แม่นหยังสำคัญสถานที่ท่องเที่ยวนะมีบ่
วัดภูเด้อ
วัดภูโอ้เจ้าเคยไปบ่
โดย เคย
มันเป็นอะไรน้องลาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
มันก็เป็นแต่ละปีเราสิไปแล้วก็แบบมีคนหลายล่ะ
โอ้มีคนหลายช่วงเดือนใดน้องล่ะประมาณ
เดือน
คิด
หนึ่งเดือนสอง
เดือนหนึ่งเดือนสองโอ้ปีใหม่หลังปีใหม่ไปแล้วหลังเกี่ยวข้าว
โดย
เออเจ้าอยู่เฮือนเจ้าเกี่ยวข้าวเป็นอยู่บ่
เป็น
ไปเกี่ยวซอยอายได้บ่
ได้ <laughs>
<laughs> ฝากความถึงบ่าวไทยนี่ให้มาซื้อยูหานนี่เจ้าเสาเสิร์ฟเนาะขายเครื่องซอยเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
เออฝากความถึง เอฟ ซี เพิ่นนะเอาเอา
ฝากความถึงบ่าวไทยเด้อ มาอุดหนุนน้องก้อยแหน่เด้อ
อื มมาอุดหนุนเนาะมาแบ่งปัน
น้องก้อยยังโสดเด้อ
นั่นนะโอ้บ่ได้ถามกับว่าโสดแล้วนะครับผมพี่น้องเออเอาขอบอกขอบใจน้องๆนะครับผม
เด้อขอบใจเด้อ
ให้สู้เด้อเออให้สู้ตั้งใจประหยัดเก็บเงินนะครับผมซื้อที่สำคัญเกลือกับแป้งนัวเนาะแม่นได้นี่นะเอออยู่ลาวคือสำคัญเลยเกลือกับแป้งนัวเขาต้องมีนะครับผมประจำครัวเรือนบ้านเฮาเนาะ
ไปว่าคนใดงามนิดนึง
เออไผว่าคนใดงามเม้นมาหยองเพื่อแน่เนาะผู้ใดได้คอมเมนต์หลายไอ้สิมีรางวัลให้
เออ
<laughs> เอาบอกเอาเด้อเอาให้เม้นมาหยองก็ได้บอกเอาเด้อเออเอาเอาบอกเอาบอก เอฟ ซี เอาเด้อ
หมายเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเด้อ
น้องอย่างกับเอาไป
น้องแพร
น้องแพ
อืม เลขสองเด้อน้องน้อย
น้องน้อย
เออไม่เปลี่ยนกันไปไม่เลย
คันมักหมายเลขสามหมายเลขสามเด้อ
วันประกวดนางงามเนาะ หมายเลขสามเสื้อแดงหมายเลขสี่เสื้อสีเขียวสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ย
หมายเลขสี่เด้อแป้ง
น้องแป้ง
หมายเลขห้าเด้อน้องก้อยเด้อ
มาอุดหนุนอันนี้มีซื้อหารอยู่ปะซื้อหารอย่างน้อยนี่นะเจ้าของหารเพิ่นสบายดีแน่ในข้างหลังเนี่ยสบายดีโอ้เจ้าของหารมีหารซื้อว่าไหนๆให้ให้คนนี้ตอบกันได้ปะเออตอบกันได้ล่ะไม่บ่หอ
อาหาร นางบางออน
เป็นร้านอาหารตามสั่งนางบังออนเด้อมาอุดหนุนนะเด้อ
นึกว่าสิบ่จักซื้อหารเจ้าของ
อยู่เมืองบาเจียงแขวงจำปาสักเด้อ
เออ
ไปบาทนี้อาจจะเดินทางแล้ว
เดินทางกลับแล้ว
พอใจแล้วเนาะเรือตำหุ่งอีกเออหาค่อยเบาอยู่
เออจะตำหุ่ง เฮาก็มาแวะกินข้าวนำร้านอ่าน้องๆนี่แหละเนาะเออมีมีทุกอย่างเลยเนาะข้าวเปียกเฝออาหารตามสั่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีผู้สาวงามๆแม่นแม่น
แม่ พนักงานบริการดีน้ำใจ เออยิ้มแย้มเอออัธยาศัยดีนี่ข้อสำคัญคือสาวลาวยิ้มเก่งนะครับผมเออเป็นมิตรเนาะมาแบบเป็นมิตรนะครับผมใครอยากมาจีบก็จีบได้บ่
ได้
เออได้นะครับผมเออมาจีบได้บ่
ได้
ได้ทุกคนนั่นแหละครับเพราะว่าเพื่อนยังโสดเนาะไปจีบคนมีผัวแล้วเขาก็เตะแล้ว <laughs> เอาขอบใจครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคผมตลาด
ปลาไหลน้อย
ฮะ
ปลาไหลน้อย
ตะไลน้อย
โดย
โอ้ตะไลน้อย
ปลาไหล
ปลาไหลน้อยโอ้ปลาไหลเนาะคนบ่ได้ไล่หรอวะ
ปลาไหลเนาะ
<laughs> ผู้สาวขายยังนี่นะ
ปิ้งกล้วย
ปิ้งกล้วยโอ้ไอ้ซื้อซอยได้บ่นี่นะเออเอาจากสิบพันเนาะเออปิ้งกล้วยแซ่บๆผู้สาวขายพี่น้องเออเป็นตลาดชุมชนอีกบอนหนึ่งนะครับผมเป็นตาจอดนะครับผมทางไปเอ่อลักสามสิบห้าไปหาปากเซเออหรือว่าเมืองสารวันเนาะเออเส้นนี้เลยนะครับพี่น้องจอดได้เลยผู้สาวงามๆขายเครื่องขายของเนาะโอ้ไม่อย่างนี้นะหอยปังเอียนใหญ่ผู้สาวขายเอียนโอ้ยเอียนตัวเป็นๆสดๆเลยครับผม
โลละแสนห้า
เจ้า แสนห้า
ฮะ
โลละแสนห้า
โลละแสนห้าโอ้ขี้กระบอกบักง่ายก็มีนะ
แม่น
เออ
เจ้าบ่ยาเราจะจับเอียน
ขี้กระบอกขี้กระบอกนี่มาจากสารวันบ่
มาแต่บ้านเฮาเลย
หรือ บ้านเฮาของสวรรค์เขตนี่แหละแพ็คเท่าไหร่นี่นะ
แพ็คละห้าสิบ
แพ็คละห้าสิบแปดสิบบาท
ห้าสิบพัน
ลดได้อยู่
ลดได้อยู่
สี่สิบห้า
ขนาดบริโต้ก็ยังลดแล้ว
สี่สิบห้าพันก็ได้
โอ้บริโต้ก็ลดแล้วพี่น้องเอาไว้เอามาซื้อเด้อตลาดปลาไหลน้อยนี่นะ
โดย แม่น
เออขี้กระบองคือไปจีบผู้สาวสมัยนี้ไต้กระบอกนี่แหละเหมือนกระบอกสามสามแพ็คก็ได้ละผู้สาว <laughs> เอ้า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้อซอยสิซื้อซอยเต่าน่ะไปแล้วเต่าเออสิซื้อกับโบจอดพูดนะแมลงต่างๆผู้บ้าวขายแมลง
แม่อันตะกะแตนเหรอ
เออถาดละสิบละสิบเนาะซาวอืมสิซื้อซอยกับโบจอดเต่านั่นก็ดี
ไปเลยเลยวะ
โอ้ยยิบแย่งยิบ
นอนไอเป็ด
เอออันไส้
นอนขายเดี๋ยวนี้
นอนคายนั่งคาย
แสดงว่าขายดี
ดีอันแล้ว
เออ ขายไปขายมารับเออ
รับคนซื้อปลุก
จานละบักขอก็ยังมียามนี่เนาะ
นี่
เออยิบแย่งไส้อย่างไส้เอี้ยนบ่ไส้กิโลมักลิ้นไหมพี่น้องสาวพันบ่เนี่ย
ห้าพัน
ห้าพันมักลิ้นไหมมักลิ้นฝาขายบ่แพงโอ้หอยอย่างนี้นะ
ไฟหอม
ฮะ
หอยเทะ
หอยหอมหอยบ่เชื่อดอก
อ้าวกระดมเบิ้ง
เออ
เบิ่งดู
อยากดมเมืองโยหอยโอ้ยอยู่บ่อยู่ให้กันดมหอยพี่น้องทางนี่ก็ดีเก็ตพี่สังนี่นะเก็ตพี่สังนายมาเข่งซิมบ้างแน่
นี่เลย
ไอ้บ่ได้ซิมบ้างแน่มาเข่งพี่น้อง
อันนี้แหละที่เราจะลงมากินนะ
อันนี้แหละมาเข่งกินอันนี้บ่กินอันนี้บ่
กินอันนั่นแหละ
มาเข่ง
แซ่บบ่
บ่ได้เค็มได้มาเข่งจืดๆค่อยดูว่าสิมาเค็มสะดอกมาเข่งอันนี้นะ
เข่ง ซื้อมัน
อืม
บ่แม่นหมักเข้มหมักเข่ง
ไปเก็บมาตะป้าไปเลยเนาะมีแต่ผู้งามๆพี่น้องสาวทั้งพี่นะอืมพูดนะถ้าแป้งหน้านวลไอ้ซุยอยู่มานี่ละโสดหมดเมื่อเฮือนละบ่โสด
ว่าไปซื้อมานำ
เออพวกนั้นมาเข่งสิซื้อซอยเลยสิบพัน
พัน
เอาไหมเอาซื้อซอยพันก่อนพี่น้องน้ำใจ
ก็ได้หลายเนาะ
เออของป้าเนาะ
โดย
ผัวหามาเมียราคาอยู่นี่
โดย
เออดูแลผัวดีให้ตุ๊กกุกไหมได้พอหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อคุยโนหอม่วนนะครับผมมาเข่งนี่ของฟรีได้แต่ขึ้นมามีค่าใช้จ่ายมีค่าน้ำมันน้ำมันเนาะ
โดย
ข้าวป้าพี่น้องสินค้าของป้าเลยนะครับผมนี่นะแวะมาแวะมาซื้อได้ตลาดป้าไร่ตลาดน้อยป้าไร่ครับผมพี่น้องของป้าหลาย
น้ำตาลนี่ได้ให้ขึ้นสูงเลยน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลก็ขึ้นสูงแล้วเอาฮะ
อืม
เออต้องเท่าไหร่นี่นะ
สองหา
ต้องละเสาห้าครับบ่แฟงครับพี่น้องบ่แฟงเสาห้าพันอืม
ตัวได้ทงนะหาสิ
ตัวได้ถุงในห้าสิบครับผมคั่วเองคั่วเองแต่คนกินนะบ่แม่นอันนั้นลูกค้า
ลาวจักเออ
โอ้มากล้วยโหเครือใหญ่แท้นี่นะโอ้ยมากล้วยโอ้ใส่เครื่อง
ปิงเอาบ่นี่ แม่น
นี่นะ มากล้วย
เปิดที่
กล้วยปีง เอาเป็นกำลังใจให้กันครับผมเออสู้ต่อไปนะเฮา คนไทยคนลาวไอ้น้องกัน ไข่เป็ดไข่ห่านมีมัดนะครับพี่น้องพูดนะ ไปเลาะไปทางพุ้น โอ้กระปู พูดนะ คู่เท่าไหร่นี่นะ คู่ละสามพัน คู่บ่ได้แถมได้พี่น้อง <laughs> หรือแถมบ่บุ
แถมทุกอย่าง
แถมแต่ถุงยาง อืมกบอืม กบนี่เด้เท่าไหร่ห้าสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอืมทั้งกบทั้งคู่ โอ้ยคักขนาดเลย บ่มีผู้สาวจักคนอยู่ในนี่นะ
สาวเบิดแล้วนี่
ผู้สาวมดแหละ ผู้สาวมด เออจนเหลือผู้เฒ่า อืมไปเลยเด้ออีแม่เด้อ
เออโชคดี
โชคดีคือกัน
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีไม่แห้งค้าขายร่ำรวย มันมันเกมแข็ง หน้าเจ้าสายครีมเนี่ยคือขาวแท้เนี่ย
จะกินหนักข้าว
เออ
จะกินหนักข้าว
เออ ผู้บ่าวเห็นแล้วลงแล้วนี่นะ เออไปแล้วค่อยยัดลงเจ้า ไปแล้ว
ขายอย่างอันนี้ข้างทาง ขายยัง
ขายหน่อไม้ขายมะพริกขายมะเขือ
โอ้ กินยังอะไรไปจะแซ่บแท้
ตาม
กินหลายคนเนาะ
เลย
เออ
ผักเบิดเลยแหละ
เออโอ้ มีแต่ลูกมีแต่หลาน
แม่
เออ
มีแต่
ผู้สาวบ่ข้างหลังนะ
อันนั้นลูกสาว
คนหลังเสื้อแดงอะไหม ลูกสาวบ่
บ่น้อง
หมู่น้อง ไม่ยังอันนี้นะ
ของจิรอ
จิโร่ เออมักเพชรค่ะ
ที่เรา
เอออันนี้ก็จิโร่
แม่
มันไทยไปคุด เออ มะเขียบนี่หลายเนาะ กล่องเท่าใดมะเขียบ กล่องเท่าใด ขายเป็นโลโลเท่าใด
สี่สิบ
อ้าวสี่สิบ
ห้าสิบ
อ๋อ ปลูกเองเหรอ
ไปซื้อเพิ่น
หอมนี่เด้แม่
สี่สิบพัน
เออ
โลหนึ่ง
ซื้อเขาหรือปลูกเอง
ซื้อเพิ่นคือกัน
เออ
แม่
เออ อันนี้เด้อสะ
สี่สิบ
อืมมะเขือแห้งเนาะเออ ตากให้หอมเนาะ
เอาเครื่องเอาของมาฝากมาต้อนเนาะพี่น้องด้วยกัน อันนี้อยู่บ้านใด
บ้านนาเตย
บ้านนาเตยอันนี้มีผัวแล้วนี่เบื้องหน้าตานี่ งามแฮงเออผู้ใดขี่ไล่แล้วบ่มีผัว เออบ่มีหยังมาฝากมาต้อนเด้อบ่าวเดชนะนี่นะ เออบ่าวเดชนครพนมเอ้า เออน้ำใจคนเล็กๆละน้อยเด้อ
เด้อ
อ้าวบักลาโอ้ เอ้าอันนี้ผู้สาวนี่นะ เอาครับนี่มาม่ามาแต่ไทยเด้อนี่เด้อข้ามฝั่งโขงมาเด้อ <laughs> บ่แม่นของบ้านเฮาแซ่บได้
แซ่บได้นี่นะ
เอาไหมลูก
เป็นหยังไห้บ่เนี่ยโรคตาแดงบ่
เจ็บตา
แม่เจ็บตา
โอ้อะไรเออคนนี้งามนี่นะเนี่ย
อ่า
จองเป็นลูกไผ่ดีกว่าเฮ้ยเฮ้
ไปบ่เป็นลูกไข่นครพนม
ไปบ่
บ่ได้ไป
ไปบ่
ลูกบอก
บ่ไป
บ่ไปเป็นหยังย่านคนไทยบ่
ว่าเบา
ฮะ
เป็นหยังลูก ไปข่อยใหญ่ข่อยก็ไป
ใหญ่ก่อนไปทำงานพุ่นแหละ
อืมใหญ่จังสิไป
อืมโอ้เบิ่งเพิ่นกินพี่น้องตำหุ่งโอ้ยว่าสิกินนำ
หมดแล้ว
เกรงใจมันหมดแล้วเอออีหล่าก็ตาแดง
กินหลายคนแล้วมันแซ่บเลยเนาะ
อ่า
อืมอยู่แบบนี้แหละเนาะ
โดยอยู่แบบนี้
เอออยู่แต่ละมื้อแต่ละเวนแล้วเวียกแล้วนา
โดย
เออเฮ็ดนาอยู่บ่เอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดอยู่
เฮ็ดเฮ็ดแล้วเวียกแล้วนาก็หาเครื่องหาของมาขาย
โดย โดย
พอได้ค่า
โดย
เกลือกับแป้งนัว
โดย
เบิดเท่านั้นครับผมพี่น้องยานตะลดตะเรือนี่แหละเบื้องลูกเบื้องหลานเด้อครับเป็นกำลังแรงใจให้เด้อนี่นะเออบ่มีอย่างมาซอยในการน้ำใจเนาะเออแบ่งปันมาเยี่ยมยามมันนี่นะเออไปเลยเด้อบ่าวเดชไปเลยเด้อ
โดย
โดย
เออพี่น้องน้อยคือ
โลละสี่สิบห้าสิบ
โลละสี่สิบห้าสิบเอาสู้ต่อไปครับพี่น้องเออนี่แหละหาเสากินเสาหาค่ำกินค่ำนะครับเออยานทรถทเรือนี่แหละขายของข้างทางเนาะพี่น้องอ่ะไปเลยเด้อ
โดยโดยขอบใจละลาย
ไปแล้วบาดนี้น้องฝนเดินทางต่อนะครับผมเออตอนนี้เฮาอยู่รักสามสิบห้าครับพี่น้องเห็นมะเขียบเห็นมะเขียบตีตาใช่บ้าวเดช
เออ
เออก็เลยจอดนะครับผมตีตาบักไงมะเขียบนี่ต้องตีตาก็เด้อหยุดสีซื่อซอยสีซื่อซอย <laughs> พี่น้องสีซื่อซอยเออมะเขียบนะครับผมขายได้ไหนเนาะ
โลหะสี
จุมกะ
ไป
เออสบายดีแม่ค้าคนงามครับพี่น้องตอนนี้อยู่รักสามสิบห้าแม่นบ่
โดย
โอ้คือบ่มีปิ้งไก่มาแย่ตาเลย
อยู่บ้านบ้านนาปูบ่
เออบ้านน้อย
บ้านน้อยนาโป
โอ้บาทน้อยนะปูขายได้ได
โลหะสี
โลละสามสิบบาทสามสิบบาทก็ได้นะ
โลละห้าสิบ ห้าสิบบาท สามสิบบาท
ห้าสิบบาทสามสิบพันบาทเท่าไรตัวว่าโลห้าสิบพันบ่
โลจากพันนี่นะ
ห้าสิบบาทมันเจ็ดสิบกว่าบาทพุ่นเนาะ
ฮะ
เจ็ดสิบแปดสิบบาทพุ่นแหละ
อยู่ไทยสามสิบห้าบาทได้นี่นะ
มันบ่ได้อีก
ฮะอยู่นี่เท่าไหร่
บ่ได้เอาซื้อเพิ่นเลย
มันห้าสิบพัน
จากพันเงินกีบนะ
เป็นเงินกีบ
ห้าสิบพัน
ห้าสิบ
โลละห้าสิบโอ
โลแปดสิบบาทโดย
สรุปสรุป้แล้วจักพันกันเนี่ย
โลละแปดสิบ
โดยโลแปดสิบ
โอ้โลละแปดสิบมาเขียบบ้านเจ้าเองบ่
โดยขั้นเจ้าสิเอากสิรู้ไถเนาะ
อืม
อ่า
เออเอาซื้อซอยจากโลจากไหนเนี่ยกลายไปแล้วมันตีตาใส่ข่อยข่อยก็เลยลบมา
โดย
เออตาเสียกออก <laughs> เพราะว่าถ้ามันสุกมันตีตา
เออตาตี
เออเนาะ
แต่แม่แล้วเนาะคนหล่อเนาะมันก็ตีตาเสร็จเลยเลย
เออ
ย่องซื้อบ่นี่ย่องขายบ่
โดยซื้อมาแล้วก็มาขายต่อ
อ
ซื้อมามาขายต่อ
ื มซื้อมามาขายต่อกำลังเฮ็ดหยังอยู่นับเลขบ่
คิดเลข
กำลังนั่ง
เอ้ยล้นแล้วพู
เขียนคณิตศาสตร์
เออเล่นเลขคณิตศาสตร์อยู่เหลียวมาพี่น้องเอ้ยเออ หน่วยใดเนาะสุกบาดนี่นะ อืมบ่มีหนอนบ่
ได้แต่กะทิเกาะวาย
บ่บ่มีมะเขียบโบราณบ่
เออซื้อซอยครับเพื่อนมาขายเครื่องขายของเบื้องหน้าพุ่นนะ
ดู
นั่งตุปุตตะปอดอยู่ผู้สาวก็มีได้น้องฝนได้เข้ามาในพี่
คือมือหาลายและของโบราณมือนี่ฮะ
มะกล้วยนะใหญ่แท้
อืม ผู้
อันนั้นก็วิหาที่หาที่หาที่พันคือกัน
ห้าสิบพัน เออ ไม่เท่ามาขายหยัง
มะลิน
มาลิ้นเออ <laughs> คิดเลขวะ
มาลินไพ่นับเลข
มาอันละอันเขาเรียกว่ามานั้นสมองเนาะ
โอ้มาแต่มุกดาหารพุ่นน่ะ
มาเบาสมองเรา
มาจากนครพนม
พนม
อืม
แล้วกันไปทางไหนต่อ
สิไปปากเซ
ปากเซ
เห็นมาเขียบตีตาใส่ก็เลยจอด
เมียเมียปากเต้บ่เลยเนี่ย
มันบดสุก มันบดสุกมาเขียบเจ้าดี
แต่ละมือเฮ็ด
แล้วข่อยเอาใส่ถุงยางมาเมื่อเช้าจะมันอยากเละนี่บ่นี่
นะ อืม
ข่อยให้ลูกสาวข่อยถือเด้ข่อยว่าโอ้ยลูกกูใส่ถุงยางไว้เละเบิด
อื
บ่จักเด้
เออ
ม เอาโลหนึ่งเดี๋ยวซื้อซอยนี่
มันคือแตกแบบนี้เนาะ
เออเออมันอะไร
แม่มันค่ากกค่ะนี่นะสาวมันก็เลยเป็นจังซี่
อืมแข่งแข่งแท้ๆแข่งแท้ๆ
แข็งอื่นก็กินได้กินได้มือไปเรื่อย
มื้ออื่นก็กินได้ เจ้าก็เอาไปผาก เอฟ ซี ทั้งหน้า
เอาโลหนึ่งเอา
ๆโดย
ซื้อซอยอีแม่เฒ่า
อัตราตีตี
อัตตาติตี
หน่วยใดก็คือกันหมด
งามเลยมือเจ้าหางามแล้ว
ฮะ
โดยโดย
โลหนึ่งบ่ดีนะ
โดย
อืมซื้อซอยแม่เฒ่าเพิ่นก่อน
มือของลายมือนี่ มันขายเบิดก็เลย
คงบ่อยากลา
เออ
บ่ได้ไปเฮียนบ่นี่นะ
ยังไม่ได้เปิดเทอมไหน
ยังท่านได้เปิดเทอม
ฮะ
ท่านได้เปิด
บ่ได้ไปเฮียนบ่
ยังไม่ทันได้เปิดเทอม
ผู้สาวน้อย
ลูกหลาพ่อได้ไหม
หาแม่โป๊บ
อ่
ลูกเนี่ยลูกเอง
เลย
าเดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้อกระบดขายบ่นี่นะสิซื้อซอยนะ
ลูกหลา
ห่าน
ป๊า
เอาลูกก็ที่บังเด้
ด
โป๊บแล้วมาแล้ว
สิซื้อซอยก็หนีแหละผู้สาวพุ่นนะพี่น้อง
แต่อย่ากลัวเนาะ
เออไทยบ้านนี่มันเป็นแนวนี้บาทนี่นะ
ไปบ้านแม่ญาติพ่อ
มื่ออื่นก็ได้กิน
ยานคน
ญาติญาติจับเด็กหน่อยเด้นะ
ได้นะสาวเขาเจ้า
ยานจับเล็กน้อยอืม
เออมีนหั่นแหละเพิ่นยันจับเด็กหนู
โอ้ยไม่เท่ามาลิ้นนั่งลิ้นไผ่จนขาโคตรขางอ เออได้มือละสองพันกีบ
สิไปใส่คนนี้
อืม
พูดเหรอ
เอา เอาพี่น้องเออเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ต่อไปเออเห็นมาเขียบตีตาใส่อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ใจเด้ อ โดย โดยโดยคือกันสบายดี ซื้อแต่บักเขียบละบ่
เออ ซื้อตามมาเขียบมาแล้ว
มักลำไยบ่ซื้อบ่
อย่างอื่นมันบ่ตีตาใส่ข่อยเนาะ
นี่
<laughs> ไปซะลุยต่อครับผมพี่น้องเออ
โดยสบายดี
มาเอาเครื่อง เจอผู้สาวงามพี่น้องเออเดี๋ยวสิแบ่งปันนะครับผมแล้วก็เอาเครื่องเอาของให้นะครับผมเป็นมาม่ามาเอาเครื่อง ผู้สาวมาเอาเครื่อง <laughs> อย่าเฝ้านี้ <laughs> มาเอาเครื่อง โอ้มาแจกเครื่องผู้สาวจนสิยานแล่นหนีพี่น้องมาแล้วท่านผู้ชม เออ อ๋อนี่นะ น้ำเพื่อนนะครับผมก็แห้งไปหลายเติบแล้วนะครับทางนี้สวรรณเขตมันบ่มีน้ำหลายมาเอาอีกละ มาเอาคนงาม บ่ต้องย่านไอ้บ่ได้มากุมเจ้า <laughs> เออ
เอามีเอา
เหมามีเหมามีผู้นั้นเด้
คือว่า
ฮะซื้อหยังนี่นะซื้อหยัง ฮะ
ฝน
ซื้อฝนคือกันกับเอ้ยเลย <laughs> มาหยัง
มาอย่างนี้นะ
มาถ่ายรูป
ท้ายรู้
มาทายหูปา
หรือว่ามา
คือบ่เอิญอันน้องอันนั้นมาเอาน้องหยังอันน่ะเสือสีชมพูนะ
เราจาน
ฮะ
เราจาน
เรายานยานไอ้นี่
แม่น
ยานกลุ่ม
ยาเฮ็ดหยัง
ยานให้หยังไอ้มาตาไทยโพ
คิดว่าแม่นโจร
โอ้คิดว่ามันเอิญละมาแน่เอิญละมาแน่
คิดว่าแม่นโจร
นาย
บอกเราเนี่ยบนเป็นโจร
บ่แม่นโจร
เออไอ้บ่าวเดชนครพนม
บ่แม่นโจรได้วางสิมาพี่
เอิญละมา
นาย นาย
ไอ้บ่ได้กลุ่มเจ้ามาพี่มาเอาเครื่อง <laughs>
ขอบใจ
เบิกเอาไปให้ลาวก่อน เออ เอาเครื่องไปให้ผู้สาวก่อน มาเอาเครื่อง เร็วๆมาลัดกันทั้งพี่มาลัดกันทั้งพี่ มาเอาเครื่อง โอ้ยหยานอายคนบ่ เออ เอาเครื่องมาให้ผู้สาวมิตรคนเป็นตะเพงเออเพื่อนมาถ่ายรูปนะครับผมเออ บ่าวเดชเห็นก็เลยเออเอานี่มาแบ่งปันเห็นผู้สาวงามบ่ได้อันนี้นะ เออ สบายดี เอาบอนี่นะเอาแจกเด้อโอ้บ่าวเดชนครพนมเด้อ <laughs> พี่น้องไปใสนี่นะ โอ้มาเอาเครื่องมาเอาเครื่อง <laughs> มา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  เจ้าคิดว่าไอ้เป็นโจรบ่ฮะ ซื้อหยังซื้อหยังคนงามนะ
ซื้อเหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
เออถ่ายเราเนี่ยคนงาม ยันดังบ่ เรามาถ่ายรูปบ่เนี่ยเจ้ามาถ่ายรูปบ่
แม่น
เออบ่ต้องอายเออเออมาเอาเครื่องกับซิเลนหนีพี่น้องโอ้ย หรือว่า เออคิดว่าคนจอดรถแล้วซิเลนกลุ่มเนาะเออมันก็เป็นธรรมดาครับผม
กำลัง กำลังสิหนีบ่แม่น
กำลังสิหนีโอ้
จอดจึกรถยานเลยแม่นบ่
คิดคิดว่าไหนคิดว่าโอ้เขามาเจาะตาบ่ เออหรือว่าคิดผู้บ่าวสิมากลุ่ม เจ้าอยู่บ้านไหนล่ะ
อยู่ โพนโฮม
ฮะ
โพนโฮม
เมืองอย่างอันนี้
เมืองไซสมบูรณ์
เมืองไซสมบูรณ์ฮะอันนี้เมืองไซสมบูรณ์บ่
บ่
เจ้าเป็นชนเผ่าบ่
แม่
โอ้ชนเผ่าอย่างนี้ล่ะ
เพิ่นเผ่าลาวลุ่ม
ลาวลุ่มบ่แม่นกะมุบ่
แม่น
เออกะมุคนงามอ่ะจับมือแน่เออบ่ต้องยานกันเด้อ
โดย
อันนี้มาจากนครพนมเด้อ เออเฮือนพักเจ้าอยู่ไส
อยู่ แม่น้องฝน
โอ้อันนี้มาไทยหูปซื่อๆ
แม่
เอาฝากความฮอตผู้บ่าวไทยเลยเอา เฮ้ มักอยู่บ่คนไทยมักอยู่บ่ บ่าวไทย อาย
อืม
เออมันบอกเออ <laughs> เอาขอบใจเด้อล่ะเด้อ
โดยเข้าใจ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยเอิญมาเอาเครื่องกันยาก <laughs> ไปแล้วผู้ไปแล้วผู้เล่นไปแล้วไปเด้อไปเด้อเอออีล่าคนงามเป็นตะเพงได้พี่น้องเอ้ยไปแล้วเออโอ้เออคนอยู่ตามชนบทนะครับผมเพิ่นบ่ลืมคนแปลกหน้าเห็นกับสิแล่นอย่างเดียวเออเห็นจอดรถใส่ <laughs> เป็นความลาวอะไรเบ้าเนี่ยกับสิแล่นคือกันนั่นแหละโบจักกันเนาะพี่น้องเออเข้าใจกันเนาะอืมเอาเดินทางต่อนะครับผมเราเป็นกระมุเราเอาส้นเท่ากระมุเออเขามาขายยังไงนะคือเต็มรถเต็มแล้วนั่นไปเบิ้งไกลๆนู่นน่ะ
เอออาเตไปลูกไปลูก
รถที่หักไม่ได้นั่นน่ะ
รถรถ
เดี๋ยวหยุดก่อน
ขอหยุดก่อนให้ไปทำ
สิไปทางใด
เออนี่
จอดแน่
จอดดีเงิน
เดี๋ยวหยุดก่อนสิไปทางใด
เออเวดีเลย
โอ้พูดนะไปเบิ้งไกลๆนู่นฮะพูดนะ
มาก่อน
ย้านรถ
ข้าไปยันรถ
เบิ่งผู้สาวก่อน
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมชื่อบ่าวเดชนครพนม จะขอนำพาทุกท่านไปเที่ยวชม ประเพณีวิถีชีวิต เที่ยวล่อไปวันวันๆมีเธอมีฉันสบายใจ อะไรที่ทำให้ทุกข์เศร้าหมองใจ ปล่อยวางมันไปเถิด